มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยเรื่องของอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์กันนะครับ เรื่องแรกล่าสุดลีโอเนล สกาโลนีผู้จัดการทีมชาติอาร์เจนตินาก็ได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้แม็กกายังไม่ฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แม็กการู้สึกสบายดี เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงจะส่งแม็กกาลงเล่นในเกมที่ทีมชาติอาร์เจนตินาลงแข่งกับทีมชาติเอกวาดอร์ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โดยมีแนวโน้มสูงมากว่าแม็กกาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง เรื่องต่อมาแม็กกาได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจผ่านการให้สัมภาษณ์กับทาง จี คิว ไว้ว่าตอนที่เขายังเป็นเด็กเขาจำได้ว่าไม่มีนักเตะอาร์เจนตินามาเล่นในพรีเมียร์ลีกมากนัก เขามักจะตื่นแต่เช้าเพื่อมาดูคาร์ลอส เตเวสและมักซี่โรดริเกสลงเล่นเพราะเขาเป็นแฟนตัวยงของพรีเมียร์ลีก ดังนั้นเขาจึงคาดหวังว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีนักเตะอาร์เจนตินาย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่านี้ ส่วนเรื่องการได้เล่นฟุตบอลโลกนั้นแม็กกาเปิดเผยว่าการได้ลงเล่นฟุตบอลโลกคือสิ่งที่พิเศษ การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เพราะฟุตบอลโลกครั้งนั้นจัดขึ้นช่วงกลางฤดูกาล ดังนั้นฟุตบอลโลกช่วงปีหน้าคงจะแตกต่างออกไป แต่ตอนนี้เขายังไม่ขอคิดถึงเรื่องฟุตบอลโลกครั้งหน้ามากนักในเวลานี้ และแม้นักเตะบางคนจะกังวลกับปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บก่อนฟุตบอลโลก แต่เขาไม่เคยกังวลเรื่องนี้เลย เขาแค่ต้องการทุ่มเทเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ได้ลงสนาม การป้องกันแชมป์ฟุตบอลโลกไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เพราะฟุตบอลโลกปีหน้าจะเต็มไปด้วยทีมชาติที่เก่งๆ และมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากมาย การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสองสมัยติดต่อกันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆ แต่เขาและเพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาก็หวังว่าจะได้แชมป์ฟุตบอลโลกอีกครั้งส่วนเรื่องที่เขากำลังจะได้เป็นคุณพ่อนั้น แม็กกาเปิดเผยว่ามันอาจฟังดูตลก แต่เขาเป็นคนที่ชอบฟุตบอลมาก สำหรับเขาแล้วฟุตบอลคือสิ่งเดียวที่เขาหลงใหล และทำให้รู้สึกสนุก จนกระทั่งตอนนี้ที่แฟนสาวของเขากำลังจะมีลูกสาว คักโปและโซโบให้คำแนะนำเรื่องการมีลูกกับเขาเป็นอย่างดี เพราะเพื่อนร่วมทีมทั้งสองคนก็กำลังจะมีลูกเหมือนกันดังนั้นพวกเขาทั้งสามคนจึงพยายามช่วยเหลือและให้คำปรึกษากันและกัน เขาจึงกำลังตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นหน้าลูกสาวอยู่ การมีลูกคงเปลี่ยนชีวิตของเขาให้แตกต่างจากเดิมแน่นอน และเรื่องสุดท้ายแม็กกาพูดถึงเรื่องชุดแข่งชุดที่สามของลิเวอร์พูลที่เพิ่งเปิดตัว และเป็นชุดสีเขียวว่าเขาเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าสไตล์วินเทจ การได้เห็นเสื้อทีมลิเวอร์พูลกลับมาเป็นสไตล์วินเทจอีกครั้ง เป็นสิ่งที่เขาและแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากเห็นกันมากทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวของแม็กกานะครับ ก็เรียกได้ว่าพวกเราก็คงต้องมารอลุ้นไปด้วยกันอีกครั้งนะครับ ว่าแม็กกาจะได้ลงแข่งในเกมวันอาทิตย์นี้ที่ลิเวอร์พูลแข่งกับเบิร์นลีย์หรือไม่นะครับ ประเด็นต่อมามาฟังเรื่องที่น่าสนใจของฟานไดค์กันนะครับ จากกรณีวิลเลียมทเวลต้นสังกัดเดิมของฟานไดค์สมัยเยาวชน ได้ทำการตั้งชื่ออัฒจันทร์ของสนามนักเตะเยาวชนว่าเวอร์จิลฟานไดค์ทริบูนเพื่อเป็นการยกย่องและชื่นชมความสำเร็จของฟานไดค์ ที่เติบโตจากอดีตนักเตะเยาวชนของวิลเลียมทเวลขึ้นมาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลก ล่าสุดฟานไดก็ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกหลังต้นสังกัดเดิมให้เกียรติเขาไว้ว่าสิ่งที่วิลเลียมทเวลทำครั้งนี้นั้นทำให้เขารู้สึกภูมิใจมาก เพราะวิลเลียมทเวลมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเขา และมีส่วนช่วยพัฒนาเขาช่วงเป็นนักเตะเยาวชน การที่ชื่อของเขาถูกนำไปตั้งเป็นชื่อของอัฒจันทร์จึงเป็นเรื่องที่มีความหมายกับเขาและครอบครัวเป็นอย่างมาก เขารู้สึกซาบซึ้งใจและสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเขากับวิลเลียมทเวลที่ยังคงมีอยู่ ทั้งนี้ฟานไดเคยเป็นนักเตะเยาวชนของวิลเลียมทเวลมาก่อน ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมโกนิเกนเซลติกและเซาท์แฮมป์ตันในเวลาต่อมา และย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับฟานไดอีกครั้งนะครับผมประเด็นต่อมามาฟังเรื่องที่น่าสนใจของโกนาเต้กันนะครับ เรื่องแรกล่าสุดโคเซ่เฟลิกซ์ดีอาร์ตนักข่าวสายทีมเรอัลมาดริดจากมาก้าก็ได้ออกมารายงานว่าการเจรจาเรื่องสัญญาส่วนตัวระหว่างเรอัลมาดริดและโกนาเต้มีความคืบหน้าไปมาก ที่ผ่านมาโกนาเต้ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลยื่นให้ไปแล้วทั้งหมดมากถึง สาม ครั้ง แผนการซื้อนักเตะของมาดริดในเวลานี้ก็คือพวกเขาต้องการเซนเตอร์แบ็กสองคนในอนาคต คนแรกก็คือโกนาเต้ที่สัญญาจะหมดลงในปีหน้า ส่วนคนที่สองก็คือวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลที่สัญญาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โกนาเต้รับรู้ถึงความสนใจของมาดริดเป็นอย่างดี และไม่มีสัญญาณว่าโกนาเต้จะเปลี่ยนใจไม่ต้องการย้ายไปมาดริดเหมือนอัลฟองโซเดวีที่สุดท้ายแล้วเปลี่ยนใจอยู่ต่อกับบาเยิร์นมิวนิกต่อไป เรื่องต่อมาโจแอนนาเดอร์แคนนักข่าวสายหงจาก This is Anfield ก็ได้ออกมาเขียนบทความสรุปสถานการณ์ของโกนาเต้พร้อมทั้งวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของโกนาเต้ในตอนนี้ไว้ว่าแม้สัญญาของโกนาเต้กำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายและจนถึงตอนนี้โกนาเต้และลิเวอร์พูลยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่ร่วมกันได้ แต่สโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่อ้อนวอนขอให้โกนาเต้อยู่ต่อหากโกนาเต้ไม่พร้อมต่อสัญญาใหม่ลิเวอร์พูลจะไม่ยอมทุ่มเงินค่าเหนื่อยจนเกินขอบเขตเพื่อรั้งตัวโกนาเต้ให้อยู่กับทีมต่อไปแม้โกนาเต้จะต้องการสัญญาระยะยาวพร้อมค่าเหนื่อยมหาศาลหลังจากช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในอาชีพที่โกนาเต้สามารถเรียกร้องค่าเหนื่อยเพิ่มได้จุดแข็งเรื่องความสามารถของโกนาเต้ในเวลานี้มีอยู่หนึ่งอย่างก็คือการชนะการดวลลูกกลางอากาศโดยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนโกนาเต้มีอัตราชนะการดวลลูกกลางอากาศสำเร็จมากถึง เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และทำได้ดีใกล้เคียงกันกับฟานไดค์โกนาเต้จึงเป็นคู่หูที่ดีที่สุดของฟานไดค์ในฤดูกาลที่แล้วในเรื่องของการชนะการดวลลูกกลางอากาศอย่างไรก็ตามจุดอ่อนของโกนาเต้ในเวลานี้กลับมีมากถึงสามอย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือประวัติอาการบาดเจ็บซึ่งส่งผลกระทบต่อโกนาเต้มาโดยตลอดโดยสถิติชี้ให้เห็นว่าโกนาเต้เพิ่งเล่นในพรีเมียร์ลีกเกิน สองพัน นาทีได้เป็นครั้งแรกเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างที่สองก็คือฟอร์มการเล่นของโกนาเต้ที่ไม่สม่ำเสมอ แม้โกนาเต้จะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็ว และมีพละกำลังมากพอที่จะปะทะกับกองหน้าคู่แข่งได้ แต่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดกับฟอร์มการเล่นที่แย่ที่สุดมีช่องว่างมากเกินไป และจุดอ่อนอย่างที่สามของโกนาเต้ในเวลานี้ก็คือเรื่องของสมาธิที่ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของโกนาเต้ความแตกต่างของฟอร์มการเล่นระหว่างเกมที่เล่นได้ดีกับเกมที่เล่นได้แย่แตกต่างกันมาก จึงทำให้โกนาเต้ยังไม่ถูกยกย่องว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กระดับโลกแบบเต็มตัว เพราะเซนเตอร์แบ็กระดับโลกมักเล่นได้ดีสม่ำเสมอ และไม่แตกต่างจากช่วงที่ฟอร์มแย่มากนักเหมือนโกนาเต้ แม้ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจะลงทุนในแนวรับไปแล้ว ด้วยการคว้าตัวเลโอนี่มาร่วมทีม และมีแผนรอเซ็นฟรีเกอีในอนาคต แต่การหาข้อสรุปเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโกนาเต้ให้ได้ข้อสรุปเร็วที่สุด ถือเป็นเรื่องที่ส่งผลดีต่อทุกฝ่าย แต่ที่ชัดเจนที่สุดในเวลานี้ก็คือโกนาเต้ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มนักเตะที่สโมสรลิเวอร์พูลขาดไม่ได้ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องของโกนาเต้ที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าโกนาเต้คงย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หน้าแน่นอนนะครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลในต่างประเทศก็ไม่ค่อยพอใจนะครับ อยากเห็นโกนาเต้อยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปสักเท่าไหร่แล้วนะครับ และทุกท่านล่ะครับ เป็นคุณจะจัดการเรื่องโกนาเต้อย่างไรกันครับ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องอิซัคกันนะครับ จากกรณีที่อิซัคถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ในเกมที่ทีมชาติสวีเดนแพ้ทีมชาติโคโซโวไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง โดยเกมนัดนั้นถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ที่อิซัคได้กลับมาลงแข่งแบบเป็นทางการ หลังจากที่อิซัคไม่ได้ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลเลยในช่วงท้ายฤดูกาลก่อน ล่าสุดยอนดาวโทมัสสันผู้จัดการทีมชาติสวีเดนก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่ส่งอิซัคลงเล่นในช่วงครึ่งหลังว่าใจจริงแล้วเขาอยากให้อิซัคลงเล่นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ได้บอกกับสื่อไปแล้วหลายครั้งมาโดยตลอดว่ามีความเสี่ยงและไม่มีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้าง การไม่ส่งอิซัคลงเล่นตั้งแต่ต้นเกม จึงเป็นเรื่องที่ทำให้เขาลำบากใจมาก เพราะเขาอยากส่งอิซัคลงเล่นทุกนาที เกมในช่วงครึ่งหลังทุกคนก็คงได้เห็นกันไปแล้ว ว่าอิซัคสามารถสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่ง และสร้างโอกาสทำประตูให้กับสวีเดนได้ เขาจึงหวังว่าอิซัคจะได้ลงเล่นให้กับสวีเดนมากขึ้นในเดือนหน้าและเดือนต่อๆไป ด้านอิซัคก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าลิเวอร์พูลไม่ได้จำกัดเวลาลงสนามของเขากับสวีเดนแต่อย่างใด แม้ลิเวอร์พูลจะมีการติดต่อพูดคุยกับสมาคมฟุตบอลสวีเดนบ้าง อย่างไรก็ตามเขารู้สึกโอเคที่ได้ลงเล่นให้กับสวีเดนประมาณ ยี่สิบ นาที ส่วนเรื่องราวดราม่าของเขาที่เกิดขึ้นในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น อิซัคได้ออกมาพูดผ่านสื่อแบบตรงๆเลยว่า ทุกคนไม่ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาจะเล่ารายละเอียดเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในอนาคตวันหลัง แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นคือส่วนหนึ่งของฟุตบอล เขาไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งที่ผู้คนพูด หรือที่นักข่าวเขียนได้ แต่เขาดีใจมากที่ได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูล เพราะการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคือสิ่งที่เขาต้องการ และเขามีความสุขมากที่ได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูล เรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นมีหลายประเด็นเลยที่เขาสามารถนำมาพูดคุยได้ และสามารถพูดได้อีกยาว ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเขามองว่าเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนั้นเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่า และเขาพอใจกับผลลัพธ์สุดท้าย เขาไม่อยากลงลึกไปในรายละเอียด หรือพูดมากนักเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่านั้น เพราะมันคือเรื่องที่จบไปแล้ว และเขาไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลย ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องอิซัคที่ผมนำมาเล่าในวันนี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าอาร์เนอร์จะส่งอิซัคลงเล่นเมื่อไหร่นะครับผมนี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม